เอ้ยโดนแก
ขยันเลยทำกันใหญ่ ทำความสะอาด อยากเล่นใช่ไหม
เลยทำเร็วที่สุดเลยหนูอ่ะ อุ้ยจิ้งจก
เหรอ ออกไปยัง
หนูนี่ตกกระจายเลยอ่ะ
เอ้ยกระโดดหนีไปแล้ว
มันไปอยู่ตรงไหนแล้วอะตรงไหน
อยู่ข้างล่างแล้วมันอยู่ตรงนั้นแหละ
ไหนอะไหน อุ้ยมันว่ายน้ำมันว่ายน้ำกำลังจะออกไปแล้ว
หนีไปยัง
เอ้ย ดูดิมันเป็นปลาเลยอะ ขัดตรงนี้ก่อน
ขัดขัดขัดเดี๋ยวจะได้ล้าง
อุ้ยอยู่ๆมันลงมานี่หนูตกใจเลยนะ
ทำความสะอาด
อย่างนี้